มาทำคัสตาร์ดหน้าไหม้กินเองง่ายๆกับเตาอบ Alectric Smart Oven เตาอบอัจฉริยะ 3 in 1 สามารถอบทอดไร้น้ำมันและนึ่งได้ภายในเครื่องเดียว ภายในเป็นวัสดุสแตนเลสแบบ food grade สามารถถอดประกอบทำความสะอาดได้ง่ายในส่วนของถังน้ำด้านบนมีความจุถึง
และ
1,150 มิลลิลิตรทำเมนูนึ่งได้ยาวนานถึง 1 ชั่วโมง และในส่วนของเมนูของเราวันนี้ใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 60 กรัม กลิ่นวานิลาเศษ1ส่วน4ช้อนชา แล้วก็นมสด 300 กรัมนะคะ ก็ใช้เป็นนมโรงเรียนลูกไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากัน แล้วกรองผ่านกระชอนสักหนึ่งรอบ จากนี้ก็หาฟอยล์มาคลุมหน้าขนมไว้ให้มิดนะคะ เทน้ำร้อนลงถาดให้เสมอขอบแล้วนำอบได้เลยค่ะ ที่หน้าจอเขาก็จะมีเมนูด่วนให้เลือกถึง 9 เมนู สามารถตั้งเวลาทำอาหารได้ด้วยนะคะ
เมนูนี้เราก็จะใช้โหมดทอดที่ 150 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 50 นาที
เมื่อครบเวลาคัสตาร์ดของเราก็สุกแล้วนะคะ จริงๆสามารถทานได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นหน้าไหม้นะคะเอาฟอยล์ที่คลุมหน้าออกนะคะ
ก็
แล้วก็เทน้ำออกจากถาด แต่งหน้าโรยด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อย จากนี้ก็นำไปอบต่อได้เลยค่ะ
ก็ใช้โหมดทอดเหมือนเดิมนะคะ อบที่ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาที ระหว่างอบก็สามารถเปิดไฟดูอาหารของเราได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทานตอนร้อนๆแบบนี้หรือว่าจะแช่ตู้เย็นก่อนทานก็ได้ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ จากเตาอบ Alectric Smart Oven เตาอบอัจฉริยะ 3 in 1 จะมีหลายเครื่องไปทำไมนะคะ เครื่องเดียวจบครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นเมนูอบ เมนูทอด หรือว่าเมนูนึ่งก็สามารถทำได้ดีนะคะ แนะนำให้มีติดบ้านไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ